สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับวันนี้มีเรื่องราวดราม่ามาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับดราม่าวันนี้เป็นดราม่าเล็กๆนะครับไม่ยาวสักเท่าไหร่หัวข้อว่าไสว่าสิบ่ถิ่มกันนะครับหลังจากมีกระแสข่าวครับเกี่ยวกับก้องห้วยไร่ครับบอกว่าเขาเตรียมที่จะฟ้องค่ายบ้านไทยลูกทุ่งนะครับข้อหาฐานก๊อปเพลงหน้าด้านๆนะครับก้องห้วยไร่เตรียมยื่นฟ้องค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งที่ก๊อปเนื้อหาเพลงไสว่าสิบ่ถิ่มกันของศิลปินหน้าใหม่ของค่ายบ้านไทยลูกทุ่งนะครับดาอัชราพรนะครับที่เอาเพลงนี้เนี่ยมาแปลงเป็นเนื้อภาษาใต้โดยมีเนื้อหาเดียวกันเนี่ยเป๊ะๆเลยนะครับซึ่งผมได้ฟังเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าใช่ครับมันคือไสว่าสิบ่ถิ่มกันแน่นอนนะครับโดยเขาบอกว่าก้องห้วยไร่เนี่ยได้ฟังถึงกับอึ้งไปเลยเพราะมันคือการก๊อปเพลงแบบหน้าด้านๆนะครับแล้วก็เพจต้นข่าวก็บอกว่าอยากถามไปถึงค่ายไทยลูกทุ่งครับเอาอะไรคิดก๊อปกันแบบไร้จรรยาบรรณนะครับ โดยเพลงนี้ฮะเนื้อหาเดียวกันเลยครับทำนองนี่คล้ายๆกันแทบจะเป็นแบบประสานเป็นแนวเดียวกันไปหมดเลยนะครับแต่ว่าดูจากด้านล่างก็คือคำอธิบายนะครับเขาบอกว่าเนื้อร้องทำนองเนี่ยไม่ใช่ของก้องห้วยไร่ก็เป็น เนื้อร้องทำนองของหจก.บ้านไทยลูกทุ่งนะครับเรียบเรียงประสานโดยอ้วนนครศรีนะครับสังกัดค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งแล้วก็มีผู้คนครับเข้าไปด่ากันมากมายเลยฮะเนี่ยฮะเอาจริงๆทางค่ายเพลงทำเพลงแปลงเพลงซะไม่น่า on air เลยครับน่าเกลียดมากนี่พูดจากคนดนตรีคนหนึ่งเลยแทนที่จะใส่เครดิตเป็นฉบับ cover ซะยังดีกว่ามันไม่ดีเลยครับแบบนี้ผิดหวังกับค่ายครับความผิดของเจ้าของค่ายไม่น่าให้อภัยครับแต่ทางค่ายเขาก็ยังกดหัวใจให้นะครับในตรงนี้แล้วก็ส่วนมากนี่จะเป็นคอมเมนต์แบบด่ากันเพียบเลยนะฮะแล้วก็ dislike ไปเยอะกว่ากดไลค์เนี่ยฮะเขาบอกว่าถ้าใช้คำว่า cover เพลงใต้ถึงจะถูกครับคำร้องทำนองพี่ก้องมาหมดเลยใจเขาใจเราครับวงการเดียวกันดูแลกันไปบางคนก็บอกไปตรงๆเลยครับยังหน้าด้านจังอะไรประมาณนั้นนะครับแต่เราก็เห็นบ้านไทยลูกทุ่งเนี่ย Official เขาไปตอบกลับอยู่ว่าทำไมต้องด่ากันแรงขนาดนี้ด้วยล่ะครับนะครับคือเขาเห็นเขาเข้าใจถึงกระแสที่มันตีกลับมาครับว่าคน anti กันขนาดไหนนะครับหลายคนด่าก๊อปนะฮะเขาเห็นครับแต่ว่าก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรตอบกลับนะครับคือถ้าจะบอกว่าซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วก็ควรอธิบายลงไปบ้างนะครับทางด้านของก้องห้วยไร่เองครับตามกระแสข่าวที่ออกมาบอกว่าเขาเตรียมที่จะฟ้องเนี่ยเขาก็ได้ออกมาโพสต์ Facebook ส่วนตัวครับเขาบอกว่าผมเนี่ยไม่เคยคิดจะฟ้องใครครับทุกๆเรื่องไม่ใช่เรื่องแค่นี้ให้ผมอยู่ทุ่งนาทำสนามฟุตบอลเถอะครับไปเอาคำพูดมาจากไหนอย่าดึงผมไปในเกมของพวกคุณเลยครับเพลงผมมันมีไว้เพื่อสร้างความสุขและมิตรภาพเท่านั้นครับผมไม่ติดใจอะไรกับเพลงเลยนะครับตอนนี้มีความสุขมากๆที่กำลังจะมีลูกสาวที่จะคลอดปลายปีและมีงานฟุตบอลกลางทุ่งต้นปีนี้ครับรักทุกคนครับนะครับนี่แสดงถึงความใจกว้างของพี่ก้องห้วยไร่เขานะครับเขาก็จะมีรายการฟุตบอลห้วยไร่ครับนี่เป็นประจำทุกปีของเขาอยู่แล้วนะครับก็หลายๆคนก็ไปสนุกสนานพี่น้องลูกทุ่งนะฮะก็ไปร่วมสนุกกันนะฮะในงานครั้งนั้นด้วยนะครับเขาก็แน่นอนครับเขาก็บอกว่าไม่ติดใจอะไรเลยกับเพลงนี้นะครับแน่นอนเขาจะไม่ฟ้องเพลงนี้นะครับหลังจากมีการพาดหัวข่าวมาแบบนั้นนะครับเขาบอกว่าอย่าไปดึงเขาเข้าไปในเกมเลยครับเขาก็อยู่ส่วนเขานะ แต่ว่าเพลงนี้เนี่ยไหนว่าจะไม่ทิ้งกันเนี่ยนะครับมันเอาจริงๆมันก็คือเพลงของไสว่าสิบ่ถิ่มกันนะครับคือมันลายเดียวกันหมดเลยนะเพียงแค่ว่าเปลี่ยนเป็นเนื้อร้องใต้แค่นั้นเองนะครับแต่เขาก็ไม่ได้ออกมาอธิบายอะไรเพิ่มเติมครับก็รับกระแสต่อว่ากันไปนะครับเนี่ยบางคนก็บอกว่าไปขออนุญาตให้ถูกต้องได้นี่ครับทำเป็น4ภาษาเลยก็ได้นะครับเนี่ยฮะคือเรื่องราวดราม่าของวันนี้นะครับหากคุณชอบใจครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ